มาทำความรู้จักสำนักงานเกษตรอำเภอวังน้ำเขียวกันเถอะครับ สำนักงานเกษตรอำเภอวังน้ำเขียว นำโดยนางสาวพีรยาบกหมื่นวัยเกษตรอำเภอวังน้ำเขียว นายอาคมบุญวิเศษ นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ นางสาวบุษยพันธ์จันเสมารัตน์นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ นางสาวกาญจนันท์สารตะขบ นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ นางสาวสกุณีแซ่ลี่ นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ นาย natthanan นินพึ่ง นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการ และนางสาวเสวตาพรมาเมืองปัก เจ้าพนักงานธุรการ อำเภอวังน้ำเขียว ประกอบด้วย 5 ตำบล 83 หมู่บ้าน โดยมีตำบลไทยสามัคคี ตำบลวังน้ำเขียว ตำบลอุดมทรัพย์ ตำบลวังหมี และตำบลละเลิง มีเกษตรกรขึ้นทะเบียน 5,589 ครัวเรือน เป็นพื้นที่ทำการเกษตรประมาณ 116,421 ไร่ โดยมีพืชเศรษฐกิจดังนี้ ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ผักสลัด ทุเรียน วานิลา พุทรานมสด ฝรั่งหงเป่าสือ กาแฟ และเห็ด โดยอำเภอวังน้ำเขียวมีศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรทั้งสิ้น 11 ศูนย์ แบ่งเป็นศูนย์หลัก 1 ศูนย์ และศูนย์เครือข่าย 10 ศูนย์ มีกลุ่มแปลงใหญ่ทั้งสิ้น 11 กลุ่ม กลุ่มวิสาหกิจชุมชน 83 กลุ่ม กลุ่มแม่บ้านเกษตรกร 5 กลุ่ม กลุ่มส่งเสริมอาชีพการเกษตร 5 กลุ่ม กลุ่มยุวเกษตรกร 4 กลุ่ม และอาสาสมัครเกษตรจำนวน 83 ราย ประเด็นนิเทศงาน ครั้งที่ 2 ประจำปี 2568 สำนักงานเกษตรอำเภอวังน้ำเขียว กลุ่มงานยุทธศาสตร์และสารสนเทศ การวาดผังแปลงเกษตรกรรมปี 2567/68 ดำเนินการได้ร้อยละ 21.29 กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกร โครงการส่งเสริมและพัฒนาผู้ประกอบการวิสาหกิจชุมชน กิจกรรมย่อย พัฒนาทักษะกรรมการบริหารกิจการวิสาหกิจชุมชนระดับกลางเป็นดี ดำเนินการแล้วเมื่อวันที่ 22 มกราคม กิจกรรมย่อยพัฒนาทักษะกรรมการบริหารกิจการวิสาหกิจชุมชนระดับปรับปรุงเป็นกลาง ดำเนินการเมื่อวันที่ 20 มกราคม 2568 การต่อทะเบียนวิสาหกิจชุมชนและเครือข่ายวิสาหกิจชุมชน โดยวิสาหกิจชุมชนอำเภอวังน้ำเขียวมีทั้งหมด 83 แห่ง ต่อทะเบียนแล้ว 31 แห่ง วิสาหกิจชุมชนและเครือข่ายวิสาหกิจชุมชนที่ไม่มาต่อ 2 ปีติดต่อกันทั้งสิ้น 33 แห่ง โดยคาดว่าจะแล้วเสร็จภายในวันที่ 15 มกราคม 2568 โครงการอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน การตรวจสอบจุดความร้อนในพื้นที่การเกษตร ระหว่างวันที่ 1 มกราคม 2568 ถึงวันที่ 31 พฤษภาคม 2568 รายงานผลการดำเนินงานลงในรายกลุ่มอกม.โคราช ร่วมใจหยุดเผาปี 2568 ได้ดำเนินการเรียบร้อยแล้ว กลุ่มอารักขาพืช การดำเนินการจัดประชุมคณะทำงานป้องกันและเฝ้าระวังการเผาในพื้นที่การเกษตร การดำเนินการจัดประชุมชุดปฏิบัติการระดับอำเภอได้ดำเนินการเรียบร้อยแล้ว การดำเนินงานประชุมคณะกรรมการชุดปฏิบัติการระดับหมู่บ้าน ได้ดำเนินการเรียบร้อยแล้ว 31 หมู่บ้าน และยังไม่ได้ดำเนินการ 42 หมู่บ้าน การตรวจสอบจุดความร้อนในพื้นที่ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม ถึงวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2568 พบจำนวน 1 จุด ตรวจสอบแล้วจำนวน 1 จุด เป็นการเผาจริง ชนิดพืชเป็นข้าว ร่วมการตรวจสอบกับผู้นำชุมชนแล้ว ปรากฏว่าเป็นพื้นที่อำเภอปักธงชัย การตรวจประเมินแปลงพันธุ์สะอาด เพื่อเตรียมเข้าโครงการบริหารจัดการมันสำปะหลัง อยู่ระหว่างการดำเนินการ การสำรวจและส่งเสริมแปลงเรียนรู้ต้นแบบ การจัดการโรคใบด่างมันสำปะหลัง อยู่ระหว่างดำเนินการ ผลการคัดเลือกแปลงเรียนรู้ทั้ง 245 แปลง อยู่ระหว่างดำเนินการ และเชิญทุกท่านพบกับสถาบันเกษตรกรดีเด่นกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรแปรรูปแก่นตะวันไทยบ้าน ของอำเภอวังน้ำเขียวครับ
ทำไมต้องเป็นแก่นตะวัน เนื่องจากว่าครั้งแรกเลยอ่ะเรารู้จักแก่นตะวันอ่ะแก่นตะวันเป็นพืชที่มีประโยชน์มันมี งานวิจัยบอกว่า แก่นตะวันเนี่ย ทานได้ทั้งต้นเลย ก็เลยบอกว่าเอาละกลุ่มของเราเนี่ยแปรรูปแก่นตะวันนี่แหละ
ค่ะสวัสดีค่ะฉันนางสาวมริวรรณแสนชัยโย เป็นสมาชิกกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรแปรรูปแก่นตะวันไทยบ้านค่ะ อ่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อแดงดับสันเทียค่ะ เป็นสมาชิกกลุ่ม แม่บ้าน <laughs> เกษตรกรแปรรูปแก่นตะวันไทยบ้านค่ะ
ดูสิ เออ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวปิ่นเบียดปางค่ะ เป็นประธานกลุ่ม แม่บ้านเกษตรกร แปรรูปแก่นตะวันไทยบ้านค่ะ ค่ะส่วนหลักๆของ กลุ่มแม่บ้านเรานะคะ ก็คือปลูกแก่นตะวันแล้วก็นำแก่นตะวันมาแปรรูปนะคะ ซึ่งหน้าที่หลักๆของพวกเราก็คือกิจกรรมที่พวกเราทำกันเนาะก็จะมี นำหัวสดของแก่นตะวันเนี่ยค่ะมาแปรรูปนะคะ แล้วก็นำเอาผลผลิตของเราในส่วนที่เป็นดอกก็มาแปรรูปเหมือนกัน ก็จะออกมาเป็นชาอย่างนี้เนาะแล้วก็ชงเป็นชานะคะ ก็จะเป็นชาสวยๆนะคะ แล้วก็ หน้าที่หลักๆของพวกเราก็คือจะมีสมาชิกในแต่ละคนก็จะมีความถนัดไม่เหมือนกัน อย่างคนนี้ก็จะ สนใจในการเอามาทำเป็นของขบเคี้ยวนะคะ เป็นของขบเคี้ยวต่างๆ ก็คือมาอบแห้งออกมาเป็นอย่างนี้แล้วก็ เราก็จะเอามาทำเป็นคุกกี้นะคะ ก็จะมี หน้าที่ก็ส่งไปที่สมาชิกของเราก็คือเรามาช่วยกันทำ อบแห้งเสร็จแล้วก็มาทำเป็นคุกกี้บ้าง แล้วก็เอามาทำเป็นขนมบังบ้างนะคะ ในส่วนที่เป็นชาเราก็จะมาที่สมาชิกของเราอีกก็คือคนนี้ถนัดเรื่องเครื่องดื่มนะคะ ซึ่งปกติเขามีความชำนาญเรื่องเครื่องดื่มอยู่แล้วเขาก็จะนำมาทำเป็นชานะคะ อันนี้ อย่างอันนี้ก็จะออกมาเป็น ชาเขียวนะคะ แก่นตะวันนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น ชาดอกแก่นตะวันนะคะอันนี้โอท็อป4ดาวนะคะเราก็ผลิตกันอยู่แบบนี้แล้วก็ในแปลงของเราน่ะ มีทั้งหมด10ไร่นะคะก็คือมี รับรองเป็นแปลง GAP นะคะก็คือเป็นพืชอาหารปลอดภัยเราก็จะมีการปลูกนะคะกล้วยส้มนะคะกล้วยส้มแล้วก็มีกล้วย พันธุ์หายากหลากสายพันธุ์ซึ่งเราปลูกไว้ในแปลงเราแล้วเราก็นำมาแปรรูปนะคะอันนี้ก็ส่งไปที่สมาชิกของเราก็มีกันอยู่10คนเนาะ
แต่
ค่ะ เราก็แบ่งกันไปก็คือทุกคนก็ทำแล้วก็เราก็มีการนำสินค้าไปฝากร้านนะคะก็คืออย่างแก่นตะวันหัวแก่นตะวันสดเนี่ยเราจะนำมาแพ็คเป็นกิโลนะคะแล้วก็มีสติกเกอร์ติดเรียบร้อยแล้วก็ส่งขายจำหน่ายตามร้านของฝากนะคะที่เขา สนใจที่จะขายผลิตภัณฑ์ตัวนี้เราก็ได้ส่งแล้วก็มีในแปลงของเราก็ไม่ได้มีแต่แก่นตะวันนะคะเรามีเป็นขมิ้นขาวด้วยอันนี้เราก็นำมาขายหัวสดอีกเหมือนกันแล้วก็นำไปแปรรูปด้วยนะคะแปรรูปก็ออกมาเป็น เราแปรรูปออกมาเป็น
ขมิ้นดอง
ขมิ้นดองนะคะอันนี้เป็นดองสามรสเหมือนขิงแต่ว่าก็จะมีรสชาติของขมิ้นซึ่งมันต่างกันไปนะคะหลักๆทำไมต้องเป็นแก่นตะวัน เนื่องจากว่าครั้งแรกเลยอ่ะเรารู้จักแก่นตะวันอ่ะแก่นตะวันเป็นพืชที่กินไม่อร่อยแต่พอเราได้มาทำความรู้จักแล้วแก่นตะวันนี่เป็นพืชอาหาร เป็นประเภทแป้งแต่เป็นแป้งที่ มีประโยชน์เพราะอุดมไปด้วยอินูลินนะคะแล้วก็ มีไฟเบอร์สูงนะคะเป็นพรีไบโอติก แล้วคนก็เอามากินกันก็ งานวิจัยก็รองรับมาบอกว่า มันสามารถลดความดันเบาหวานอะไรอย่างเงี้ยมันเหมาะกับผู้สูงอายุซึ่ง กระบวนการขับถ่ายซึ่งก็บกพร่องไปเนาะเราก็อ่านจาก ในเน็ตนี่แหละค่ะติดตามทางอินเทอร์เน็ตอะไรอย่างนี้ก็ดูว่ามันมีงานวิจัยซึ่งเขาใส่ไว้ เราก็ไปอ่านแล้วก็เห็นประโยชน์ของมันแล้วก็สนใจแล้วตอนนี้พอเรามาปลูกแล้วเนี่ยพอออกดอกมาดอกของเขาก็นำมาใช้ประโยชน์ได้เพราะว่า มันมี งานวิจัยบอกว่า แก่นตะวันเนี่ย ทานได้ทั้งต้นเลย ก็เลยบอกว่าเอาละกลุ่มของเราเนี่ยแปรรูปแก่นตะวันนี่แหละอย่างคนนี้แปรรูปอะไรนะ
ปลูก แปรรูปให้เป็นแกง
ทำเป็นอะไรขนมปังปะ
เป็นขนมปังเป็นแก่นตะวันอบอะไรอบเนย
เป็นขนมปัง พอเป็นขนมปังแล้วก็ได้ชิมนะคะที่สมาชิกเขาทำออกมาก็คือเป็นโฮลวีตที่มันมีชิ้นของแก่นตะวันเนาะแล้วมันก็จะมีกลิ่นหอมกรุ่นๆซึ่งมันก็ต่างไปแหละแต่ถามว่ามันมีกลิ่นเหม็นเขียวไหมแก่นตะวันพออบแห้งแล้วเขาก็จะมีตัวตนของเขาเป็นกลิ่นเฉพาะของเขาซึ่งพอไปอบอยู่ในรูปของขนมปังแล้วกลายเป็นว่าเป็นมีความกรุ่นแล้วก็อร่อยเราก็เลยมองว่าอ่ะ
แก่นตะวันใช่ใช่ มีไฟเบอร์สูงที่เรามีกากใยอ่ะ
พอเป็นขนมขบเคี้ยวเราก็เลยบอกว่าแก่นตะวันมันเป็นได้ค่ะพวกเราก็เลยบอกว่าเอาแก่นตะวันเนี่ยเป็นตัวหลักค่ะ ค่ะแล้วก็ในส่วนของการตลาดนะคะในส่วนของการตลาดของเราก็จะมีการแพ็คหัวสดเนาะ ส่งค่ะตามร้านของฝากนะคะแล้วก็จะมีออเดอร์สั่งผลิตก็คือเขาจะมีความต้องการ เดือนหนึ่งคุณทำได้ไหม200โลอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะโยนไปที่สมาชิกว่าแต่ละคนแล้วก็แบ่งแปลงกันปลูกแล้วก็เอาผลผลิตออกมาที่มันสวยนะคะเราก็จะมีการนำมาคัดนะคะแล้วก็ แพ็คส่งให้ลูกค้าส่วนที่เหลือเราก็นำมาแปรรูปอบแห้งอย่างนี้แล้วก็ใครสนใจอยากจะเอาไปแปรรูปเป็นอะไรทำขนมปังหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็แล้วแต่ว่าใครอยากลองอะไรเพราะว่าอย่างที่คุยตั้งแต่ต้นตั้งแต่เราริเริ่มเป็นกลุ่มก็คือเราจะมีการให้สมาชิกแล้วก็ตัวเราเองทุกคนเนี่ยมีการลองถูกลองผิดเพื่อลองตลาดเป็นการหาประสบการณ์แล้วก็ ดูซิว่าอะไรมันถนัดกับเราแล้วก็ตลาดต้องการอะไรมันก็เป็นเรื่องยากอยู่เพราะว่า แก่นตะวันนี่ตลาดค่อนข้างแคบแต่เราก็มีความเพียรพยายามที่จะทำอยู่ก็จะถ้าสนใจในส่วนของหัวแก่นตะวันเนี่ยเราก็จะมีว่าติดต่อมาที่สวนเราเลยหรือไม่ก็ ติดต่อที่ร้านของฝากในชุมชนซึ่งก็จะมีหัวแก่นตะวันวางจำหน่ายแล้วก็ติดต่อเราทางเพจนะคะมีการขายทางออนไลน์นะคะเราให้สมาชิกของเราเปิดเพจแล้วก็ขายออนไลน์ด้วยนะคะ
สนใจหัวสดแก่นตะวันหรือผลิตภัณฑ์แปรรูปจากแก่นตะวัน ติดต่อมาได้ตามเบอร์โทรนี้ได้เลยนะคะ